สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงจิตวิทยาที่ทรงพลัง ในการทำให้ใครสักคนคิดถึงคุณแทบใจจะขาด โดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป หรือแสดงออกให้ชัดเจน เพียงแค่คุณเข้าใจและใช้หลักจิตวิทยา 10 ข้อที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้ การหายไปอย่างสงบ การใช้ความเงียบแทนคำพูด การมีชีวิตของตัวเอง การรักษาความลึกลับ การสร้างความสุขด้วยตัวเอง การรู้จักปฏิเสธ การควบคุมเกมอารมณ์ การไม่อธิบายตัวเองให้คนที่ไม่อยากเข้าใจ การให้ความสนใจกับตัวเอง และการเว้นระยะอย่างมีศิลปะ ทั้งหมดนี้คือกลยุทธ์ที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่เขาไม่อาจลืม และคิดถึงคุณอย่างแท้จริง
1. หายไปอย่างสงบและมั่นคงโดยไม่ต้องประกาศ หนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดที่จะทำให้ใครบางคนคิดถึงคุณจนแทบใจจะขาด คือการหายไปอย่างมีระดับโดยไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องโพสต์อะไรให้โลกรู้ แค่เงียบและถอยออกมาอย่างมีศักดิ์ศรี ความเงียบและช่องว่างนี้เอง คือสิ่งที่ทรมานใจคนมากที่สุด เพราะมนุษย์มักจะรู้คุณค่าของบางสิ่ง เมื่อมันหายไปจากชีวิต การเงียบอย่างมั่นคงไม่ใช่การประชด แต่คือการแสดงพลังในแบบของคนที่รู้คุณค่าตัวเอง เมื่อคุณหายไปโดยไม่ต้องอธิบาย เขาจะเริ่มสงสัย เริ่มคิด เริ่มถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น และทำไมคุณถึงไม่อยู่ตรงนั้นอีกต่อไป ความเงียบของคุณจะกลายเป็นเสียงดังที่สุดในความคิดของเขา ยิ่งคุณนิ่ง เขายิ่งว้าวุ่น ยิ่งคุณไม่พูด เขายิ่งอยากรู้ เมื่อก่อนคุณอาจเป็นคนที่เขามองข้าม พอคุณหายไปเขากลับเริ่มรู้ว่า ความสบายใจที่คุณเคยมอบให้นั้นมีค่ามากแค่ไหน จิตวิทยานี้ใช้ได้ผลเสมอ เพราะมันกระตุ้นความรู้สึกขาดและสูญเสีย ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ทรมานที่สุดสำหรับมนุษย์ และเมื่อคุณสามารถสร้างช่องว่างทางอารมณ์ให้เขาได้คิดถึง ได้จินตนา เขาจะเริ่มรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่คุณเคยเติมเต็มให้ โดยไม่รู้ตัว แต่จำไว้ว่าการหายไปจะได้ผลก็ต่อเมื่อคุณไม่ได้หายเพราะโกรธหรือประชด แต่เพราะคุณเลือกให้ความสงบของตัวเองสำคัญกว่า เมื่อคุณสามารถควบคุมการปรากฏตัวของตัวเองได้ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ทรงพลังในสายตาของเขาโดยอัตโนมัติ ไม่มีใครลืมคนที่เคยทำให้ใจเขาสงบ และไม่มีใครไม่คิดถึงคนที่จากไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยใด ๆ ยิ่งคุณเงียบ เขายิ่งร้อน ยิ่งคุณนิ่ง เขายิ่งรู้สึกถึงคุณ นี่คือพลังของการหายไปอย่างสงบ ที่จะทำให้เขาคิดถึงคุณแบบแทบใจจะขาด
2. ใช้ความเงียบแทนคำพูดทุกอย่าง ความเงียบคือภาษาที่ทรงพลังที่สุดในโลก เพราะมันบอกได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องพูดสักคำ บางครั้งคนเรามักคิดว่า การพูด การอธิบาย หรือการแสดงออกมากๆ จะทำให้คนอีกฝ่ายเข้าใจเรา แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม ยิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่ คุณยิ่งเปิดโอกาสให้เขาเห็นว่าคุณกำลังพยายาม ยิ่งคุณพยายามมาก เขายิ่งมั่นใจว่าเขามีอิทธิพลเหนือคุณ แต่เมื่อคุณเลือกที่จะเงียบ ไม่โต้ตอบ ไม่อธิบาย ไม่เรียบแสดงความรู้สึกใด ๆ กลับกลายเป็นว่า เขาจะเริ่มไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเองคิด เขาจะเริ่มสงสัยว่า คุณรู้สึกยังไงกันแน่ คุณยังสนไหม หรือว่าคุณหมดใจแล้วจริง ๆ คำถามเหล่านี้จะกลายเป็นเสียงที่วนอยู่ในหัวเขาทุกวัน โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย นี่แหละคือจิตวิทยาของความเงียบที่ทำให้คนคิดถึง และรู้สึกถึงการขาดคุณในแบบที่คำพูดทำไม่ได้ ความเงียบยังสื่อถึงพลังของการควบคุมอารมณ์ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเงียบได้ในเวลาที่อยากพูดหรืออยากอธิบาย คนที่เงียบได้คือต้องมีพลังภายในที่มั่นคง และคนเรามักหลงไหลในคนที่มีพลังแบบนั้นโดยไม่รู้ตัว ยิ่งคุณสงบนิ่งเท่าไหร่ เขายิ่งรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีค่ามากเกินกว่า จะต้องอ้อนวอนหรืออธิบายอะไรให้ใครฟัง ความเงียบยังเป็นการสร้างช่องว่างทางจิตใจ ที่ทำให้เขาอยากเข้ามาหาคุณ อยากรู้ความคิดคุณ อยากฟังเสียงคุณอีกครั้ง และเมื่อวันหนึ่งคุณพูดขึ้นมาเพียงไม่กี่คำ คำเหล่านั้นจะกลายเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งในใจเขา ความเงียบไม่ใช่การหนี แต่คือศิลปะของคนฉลาดที่รู้ว่าไม่พูดบางครั้งดังกว่าพูดหลายเท่า และมันคือเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้เขาคิดถึงคุณอย่างไม่อาจต้านทาน
3. มีชีวิตของตัวเองให้ชัดเจน จนเขารู้สึกว่าขาดคุณไม่ได้ ไม่มีอะไรทำให้คนคิดถึงได้มากไปกว่าการเห็นคุณมีชีวิตที่เต็มเปี่ยม โดยไม่มีเขาอยู่ในนั้น จิตวิทยาของความคิดถึงไม่ได้เกิดจากการที่คุณพยายามตามหาหรือทำให้เขาสนใจ แต่เกิดจากการที่คุณกลายเป็นคนที่น่าสนใจ จนเขาอดคิดถึงไม่ได้ คนเรามักจะหลงไหลในคนที่ไม่ต้องการการยืนยันจากใคร คนที่มีเส้นทางของตัวเอง เดินได้ด้วยขาและศรัทธาของตัวเอง และดูมีความสุขโดยไม่ต้องอาศัยการยอมรับจากคนอื่น เมื่อคุณเริ่มโฟกัสกับชีวิตของตัวเองจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ หรือการสร้างสิ่งที่คุณรัก คุณจะเปลี่ยนจากคนที่เขาเคยเห็นเป็นเพียงคนธรรมดา กลายเป็นคนที่น่าคิดถึงโดยธรรมชาติ เพราะในที่สุดเขาจะเริ่มรู้สึกว่า คุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาจะเริ่มถามตัวเองว่าทำไมคุณถึงดูมีพลัง ดูมั่นใจ ดูสง่างามขึ้น ทั้งที่คุณไม่ได้พูดอะไรเลย ความลึกลับที่เกิดจากการมีโลกของตัวเองนี่แหละ คือเสน่ห์ที่ดึงดูดที่สุด จิตวิทยานี้ทำงานลึกมากในระดับจิตใต้สำนึก เพราะมนุษย์มักให้คุณค่ากับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และเมื่อเขารู้ว่า เขาไม่ได้เป็นศูนย์กลางชีวิตของคุณอีกต่อไป เขาจะเริ่มคิดถึงคุณอย่างรุนแรง โดยไม่เข้าใจว่าทำไม การมีชีวิตของตัวเองไม่ได้แปลว่า คุณต้องปิดกั้นความรู้สึก แต่มันคือการยืนยันกับตัวเองว่า ชีวิตของฉันมีคุณค่าแม้ไม่มีใครอยู่ข้างๆ และนั่นแหละ คือจุดที่คุณจะเปลี่ยนจากคนที่อยากได้การยอมรับ เป็นคนที่น่าคิดถึงอย่างแท้จริง คนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรให้ และเมื่อไหร่ควรถอย กลายเป็นคนที่เขาจะไม่มีวันลืม เพราะคุณไม่ได้แค่จากไป แต่คุณเติบโตขึ้นในขณะที่เขายังอยู่ที่เดิม นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาคิดถึงคุณแบบเจ็บลึกในใจ
4. รู้จักรักษาความลึกลับในตัวเอง อย่าเปิดเผยทุกอย่างให้เขารู้ หนึ่งในจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุดในการทำให้ใครบางคนคิดถึงคุณ คือการไม่เปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเอง คนเรามักจะหลงไหลในสิ่งที่ไม่สามารถคาดเดาได้ เพราะมันทำให้หัวใจเต้นแรงและสมองจดจำ ความลึกลับคือเสน่ห์ที่สร้างแรงดึงดูดอย่างลึกซึ้ง โดยไม่ต้องพยายามเลยแม้แต่น้อย ยิ่งคุณเปิดเผยตัวเองน้อย เขาจะยิ่งอยากรู้ ยิ่งอยากเข้าใกล้ และยิ่งคิดถึงคุณมากขึ้น การเปิดเผยทุกอย่างจนหมดเปลือกตั้งแต่ต้น มักทำให้คนหมดความสนใจ เพราะไม่มีอะไรให้ค้นหาอีกต่อไป แต่ถ้าคุณรู้จักเก็บบางส่วนไว้ ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความรู้สึก หรือเป้าหมายบางอย่าง มันจะทำให้คุณดูน่าสนใจขึ้นหลายเท่า คุณไม่จำเป็นต้องทำตัวลึกลับจนน่ากลัว แค่รู้จักไม่พูดทุกอย่างที่อยู่ในใจ รู้จักเลือกจังหวะที่จะเปิดเผย แสดงให้เห็นว่าคุณมีโลกส่วนตัว มีมุมลึกๆที่ไม่ใช่ใครก็เข้าถึงได้ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้คนอยากเข้ามาใกล้ แต่ก็กลัวจะเสียคุณไปในเวลาเดียวกัน จิตวิทยาข้อนี้ทำให้เขารู้สึกว่า คุณคือปริศนาที่เขาอยากแก้ไข และเมื่อเขาไม่รู้ทั้งหมดเกี่ยวกับคุณ เขาจะพยายามคิด พยายามจินตนาการ และพยายามหาคำตอบในใจตัวเอง ว่าวันนี้คุณกำลังทำอะไร รู้สึกอย่างไร หรือยังคิดถึงเขาอยู่ไหม ความสงสัยนั้นจะกลายเป็นความคิดถึงโดยไม่รู้ตัว ยิ่งคุณนิ่ง ยิ่งคุณดูเข้าใจยาก เขาจะยิ่งหมกมุ่นกับคุณมากขึ้น คนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่พูดเก่งหรืออ้อนเก่ง แต่คือคนที่ทำให้คนอยากรู้จักมากขึ้นในทุกครั้งที่ได้เจอ นี่คือเสน่ห์ของคนที่เข้าใจจิตวิทยาความลึกลับ ซึ่งไม่ได้สร้างจากการเสแสร้ง แต่เกิดจากการรู้จักเก็บไว้ให้มีค่า เพราะสิ่งที่ไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด มักเป็นสิ่งที่คนจดจำได้นานที่สุด
5. แสดงให้เขาเห็นว่าคุณมีความสุขได้โดยไม่มีเขา ไม่มีอะไรทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกคิดถึงและสับสนไปพร้อมกันได้เท่ากับการเห็นคุณมีความสุขโดยไม่มีเขาอีกแล้ว จิตวิทยาข้อนี้ทรงพลังมาก เพราะมันกระตุ้นความรู้สึกขัดแย้งในใจของเขา เขาจะเริ่มถามตัวเองว่า เธอไม่ทุกข์เลยเหรอ ทำไมเขายังยิ้มได้ ทั้งที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
และคำถามเหล่านี้จะกัดกินใจเขาในทุกๆวัน คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่า การทำให้ใครคิดถึง คือการทำให้เขาสงสารหรือรู้สึกผิด แต่ความจริงแล้ว มนุษย์จะคิดถึงมากที่สุด เมื่อเขาเห็นว่าคุณไม่ต้องการเขาอีกต่อไป แต่กลับดูมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม คุณไม่จำเป็นต้องแกล้งทำให้ดูมีความสุข เพียงแค่ใช้ชีวิตของคุณให้เต็มที่จริง ๆ ทำสิ่งที่คุณรัก พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่สงบ และสร้างคุณค่าใหม่ในชีวิต โดยไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็ม เพราะเมื่อคุณเริ่มยิ้มด้วยพลังของตัวเอง เขาจะรู้สึกถึงพลังนั้นได้ โดยไม่ต้องเห็นต่อหน้า จิตวิทยานี้เกิดจากแรงดึงดูดทางอารมณ์ หรือ emotional contrast เพราะเมื่อเขาเห็นว่าคุณเคยอยู่ในจุดที่อ่อนแอ และวันนี้คุณกลับมั่นคงและสงบ เขาจะรู้สึกสูญเสียบางอย่างในใจทันที เขาอาจไม่อยากยอมรับ แต่เขาจะเริ่มคิดถึงวันที่คุณยังมีเขาอยู่ในชีวิต ยิ่งคุณดูมีความสุข เขายิ่งรู้สึกว่าเขาไม่สำคัญอีกต่อไป และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขาเริ่มโหยหาคุณ โดยไม่รู้ตัว ความสุขของคุณกลายเป็นภาพที่ตามหลอกหลอนเขา เพราะมันบอกชัดว่าคุณเดินต่อได้แล้ว และไม่มีใครอยากรู้สึกว่าตัวเองคือคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่แสร้งทำให้ดูเข้มแข็ง แต่คือคนที่สามารถฟื้นตัวได้ด้วยตัวเองจริง ๆ และเมื่อเขาเห็นว่าคุณมีความสุขโดยไม่มีเขา เขาจะคิดถึงคุณในแบบที่ไม่สามารถหยุดได้ เพราะคุณไม่ได้หายไปเฉยๆ แต่คุณกลายเป็นคนที่เขาเอื้อมไม่ถึงอีกต่อไป
6. รู้จักปฏิเสธ และไม่ตามใจเขาทุกครั้ง คนส่วนใหญ่มักคิดว่า การทำให้ใครรัก หรือคิดถึงเรา คือการยอมทุกอย่าง เอาใจทุกเรื่อง และไม่เคยขัดใจเลย แต่จิตวิทยาที่แท้จริงกลับตรงกันข้าม เพราะยิ่งคุณตามใจมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งหมดค่าในสายตาเขามากเท่านั้น มนุษย์มีธรรมชาติที่ให้คุณค่ากับสิ่งที่ได้มายาก และมักละเลยสิ่งที่อยู่ใกล้มือเสมอ การรู้จักปฏิเสธอย่างมั่นคง จึงเป็นจุดเริ่มต้นของแรงดึงดูดทางจิตใจที่แท้จริง เพราะมันทำให้เขารู้ว่า คุณมีขอบเขต มีหลักการ และไม่ยอมลดค่าตัวเองเพื่อใคร ไม่ใช่เพราะคุณหยิ่ง แต่เพราะคุณเคารพตัวเอง คนที่กล้าปฏิเสธไม่ได้เป็นคนใจร้าย แต่เป็นคนที่รู้ว่า อะไรควรให้และอะไรไม่ควร เมื่อเขาเจอกับคนแบบนี้ เขาจะเริ่มรู้สึกเกรงใจ และให้ค่าคุณมากขึ้น เพราะคุณไม่ใช่คนที่เขาจะควบคุมได้ง่าย ๆ ยิ่งคุณไม่ยอมทำตามทุกอย่าง เขาจะยิ่งอยากทำให้คุณยอม ยิ่งอยากเอาชนะใจคุณ และในความพยายามนั้นเอง เขาจะเริ่มคิดถึงคุณโดยไม่รู้ตัว เพราะคุณได้สร้างความท้าทายทางอารมณ์ ซึ่งเป็นนกลไกที่กระตุ้นให้สมองหลั่งสารโดปามีนทำให้รู้สึกอยากได้ อยากใกล้ อยากมีคุณอยู่ในชีวิตมากขึ้น การกล้าที่จะปฏิเสธ ยังทำให้คุณดูมีพลังและเสน่ห์ เพราะมันแสดงออกถึงความมั่นคงภายใน คุณไม่ได้กลัวที่จะเสียใคร แต่คุณกลัวที่จะเสียตัวตนของตัวเองมากกว่า และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คุณมีค่าในสายตาคนอื่น มากกว่าการพยายามทำให้เขาพอใจตลอดเวลา คนที่รู้จักปฏิเสธ คือคนที่เข้าใจศิลปะของความสัมพันธ์อย่างแท้จริง เพราะเขาไม่ได้สร้างความรักจากความกลัวว่าจะสูญเสีย แต่สร้างจากความมั่นใจว่า แม้จะไม่มีใคร เรายังมีตัวเราเอง และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ใครบางคนคิดถึงคุณแบบไม่อาจลืม เพราะคุณไม่ใช่ของเล่นที่เขาจะเข้าถึงได้ง่าย ๆ แต่เป็นคนที่เขาต้องรักษาไว้ให้ดี ก่อนจะเสียไปตลอดกาล
7. รู้จักหายไปในเวลาที่เขาอยากได้คุณที่สุด หนึ่งในกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุดในการทำให้ใครบางคนคิดถึงคุณอย่างเจ็บปวด คือการหายไปในจังหวะที่เขายังต้องการคุณอยู่ ไม่ใช่การเล่นตัวเพื่อหลอกล่อ แต่คือการรู้จักสร้างพื้นที่ว่างทางอารมณ์ให้เขาได้รู้สึกถึงคุณค่าของการมีคุณอยู่ในชีวิต คนเรามักไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร จนกว่าสิ่งนั้นจะหายไป และนี่คือธรรมชาติของจิตใจที่มนุษย์ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อคุณอยู่กับเขาบ่อยเกินไป เขาจะเริ่มรู้สึกเคยชินกับการมีคุณ จนลืมความพิเศษที่คุณเคยมี แต่เมื่อคุณค่อยๆ ถอยออกมาทีละนิด หายไปโดยไม่อธิบาย ไม่ประชด ไม่งอน แค่เงียบอย่างมีศักดิ์ศรีและสุขุม เขาจะเริ่มสับสนในใจ เริ่มถามตัวเองว่า คุณไปไหน ทำไมไม่ทักมา ทำไมวันนี้รู้สึกเหงา และยิ่งถ้าเขาเคยชินกับความใส่ใจจากคุณ ความเงียบของคุณจะยิ่งดังก้องในหัวของเขาเหมือนเสียงสะท้อนที่ไม่มีวันหยุด การหายไปอย่างถูกจังหวะไม่ใช่การเล่นเกม แต่คือศิลปะแห่งการวางตัว เป็นการใช้พลังของความนิ่ง ให้มีอิทธิพลกว่าการพูดร้อยคำ การอยู่อย่างมีค่าต้องมาพร้อมกับการหายไปอย่างมีเหตุผล เมื่อคุณไม่ต้องแสดงออกทุกอย่างตรงหน้า แต่เลือกจะให้เขาได้คิดถึงในเงียบๆ เขาจะเริ่มเห็นความสำคัญของคุณชัดขึ้นในทุกวัน ความเงียบของคุณจะกลายเป็นเสียงเรียกที่ทำให้เขาอยากเจอ อยากคุย อยากรู้ว่าคุณยังอยู่ไหม และในจังหวะที่เขาเริ่มรู้ว่าขาดคุณไม่ได้ เขาจะเป็นฝ่ายตามหาเองโดยไม่ต้องบังคับ เพราะในใจลึกๆ เขาจะรู้ว่าคนที่กล้าหายไปได้ในตอนที่เขายังรัก คือคนที่มีพลังที่สุดในความสัมพันธ์
8. เป็นตัวของตัวเองอย่างน่าหลงไหล ไม่พยายามเอาใจจนเสียตัวตน
สิ่งที่ทำให้ใครบางคนคิดถึงคุณจนแทบใจจะขาด ไม่ใช่เพราะคุณพยายามทำให้เขารัก แต่เพราะคุณกล้าที่จะเป็นตัวเองในแบบที่ไม่มีใครเหมือน คนส่วนใหญ่พลาดตรงที่พยายามเปลี่ยนตัวเองให้ตรงใจอีกฝ่ายมากเกินไป จนสุดท้ายกลายเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์ เพราะเมื่อคุณทำทุกอย่างเพื่อให้เขาชอบ คุณจะดูง่ายต่อการได้มา และไม่มีเอกลักษณ์เลยแม้แต่น้อย แต่ในทางกลับกัน คนที่รู้จักยืนหยัดในตัวเอง มีความคิด มีรสนิยม มีเส้นของตัวเองที่ไม่ข้ามเพื่อใคร จะกลายเป็นคนที่น่าค้นหา และยิ่งน่าคิดถึงในยามที่ไม่อยู่ เมื่อคุณกล้าที่จะพูดในสิ่งที่คิด ทำในสิ่งที่ชอบ และไม่พยายามตามใจใครเกินเหตุ มันจะสร้างแรงดึงดูดที่เงียบ แต่ทรงพลัง เขาจะรู้สึกว่าคุณมีพลังในตัวที่ไม่ต้องอาศัยการยืนยันจากใคร การเป็นตัวของตัวเองไม่ใช่การดื้อรั้น แต่คือการมีจุดยืนที่สงบ ที่ไม่ต้องแข่งขันหรือเปรียบเทียบกับใคร คุณยิ้ม เพราะอยากยิ้มไม่ใช่เพื่อให้เขารัก คุณพูด เพราะอยากพูด ไม่ใช่เพื่อให้เขาสนใจ และเมื่อคุณอยู่ในจุดนี้ คุณจะกลายเป็นภาพจำในใจเขาที่ไม่มีใครแทนได้ ทุกครั้งที่เขาเจอคนใหม่ เขาจะรู้สึกว่าไม่มีใครเหมือนคุณ เพราะเสน่ห์ของความเป็นคุณจริง ๆ คือสิ่งที่เขาไม่สามารถครอบครองได้ แต่กลับลืมไม่ลง ยิ่งคุณมีความมั่นใจ เงียบแต่น่ามอง สงบ แต่มั่นคง เขาจะยิ่งหลงไหลและโหยหาโดยไม่รู้ตัว เพราะในใจลึกๆ คนเรามักโหยหาคนที่เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ เพราะนั่นคือพลังที่แท้จริงของคนที่น่าคิดถึงที่สุด
9. ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเข้าใจในแบบที่ไม่มีใครเข้าใจได้ มนุษย์ทุกคนต่างโหยหาความเข้าใจมากกว่าความรัก เพราะความเข้าใจคือสิ่งที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย ที่จะเป็นตัวเองโดยไม่ต้องเสแสร้ง และเมื่อคุณคือคนที่ฟังเขาอย่างลึกซึ้ง เห็นสิ่งที่คนอื่นมองข้าม รับรู้ความรู้สึกของเขาโดยไม่ต้องพูดมาก เขาจะจดจำคุณไว้ในใจอย่างแน่นหนาโดยไม่รู้ตัว เวลาที่เขาเหนื่อยจากโลกภายนอก เขาจะคิดถึงคุณเป็นคนแรก เพราะคุณไม่ใช่แค่คนที่คุยด้วยสนุก แต่เป็นที่พักใจที่เขาหาไม่ได้จากใครอีกแล้ว คุณไม่ต้องพูดคำปลอบใจมากมาย แค่ฟังอย่างมีใจ ไม่ตัดสิน ไม่รีบแก้ปัญหา แค่ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น ก็เพียงพอที่จะทำให้เขารู้ว่า คุณคือคนที่เข้าใจเขาที่สุด ความเข้าใจลึกซึ้งแบบนี้มีอิทธิพลกว่าความสวย ความเก่ง หรือความน่ารัก เพราะมันสร้างสายสัมพันธ์ที่แตะหัวใจโดยตรง คนที่รู้สึกว่า เธอเข้าใจฉัน จะไม่มีวันลืมคุณได้ง่ายๆ ต่อให้มีใครเข้ามาแทน เขาก็จะเปรียบเทียบในใจโดยอัตโนมัติ และทุกครั้งที่เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขาจะคิดถึงคุณอย่างเจ็บปวด เพราะคุณคือคนเดียวที่มองเห็นตัวตนแท้จริงของเขา ในวันที่เขายังไม่เข้าใจตัวเองด้วยซ้ำ อย่าลืมว่า ความเข้าใจไม่ต้องแสดงออกด้วยคำพูดเสมอไป บางครั้งแค่สายตาที่รับฟัง หรือการอยู่ข้างๆ โดยไม่พูดอะไรเลย ก็ทำให้หัวใจอีกฝ่ายอบอุ่นกว่าคำว่ารักพันคำ และนั่นแหละคือเหตุผลที่เขาจะคิดถึงคุณจนแทบขาดใจ เพราะในใจลึกๆเขารู้ดีว่า ไม่มีใครเข้าใจเขาได้เหมือนคุณอีกแล้ว
10. จากไปในตอนที่ยังมีค่า นี่คือจิตวิทยาขั้นสูงสุดของคนที่เข้าใจหัวใจมนุษย์อย่างลึกซึ้งที่สุด การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรอยู่ และเมื่อไหร่ควรไป เพราะบางครั้งการอยู่ต่ออาจทำให้คุณดูธรรมดา แต่การจากไปในเวลาที่เขายังต้องการคุณที่สุด จะทำให้คุณกลายเป็นภาพฝังลึกในใจเขาตลอดไป คนส่วนใหญ่มักเลือกจะอยู่จนกว่าความรู้สึกจะหมด แต่คนที่มีเสน่ห์และเข้าใจจิตใจจริง ๆ จะเลือกเดินจากในตอนที่ยังมีความหมาย การจากไปแบบนั้นไม่ใช่การหนีหรือประชด แต่คือการยืนอยู่เหนือความสัมพันธ์อย่างสง่างาม มันคือการบอกโดยไม่ต้องพูดว่า ฉันมีค่าเกินกว่าจะอยู่ในที่ที่ไม่เห็นค่า เมื่อคุณหายไปในจังหวะที่เขายังรัก ยังคิดถึง ยังอยากเจอ เขาจะไม่สามารถลืมคุณได้เลย เพราะหัวใจมนุษย์จะจดจำสิ่งที่ยังไม่จบดีมากกว่าสิ่งที่จบสมบูรณ์ เขาจะย้อนคิดถึงรอยยิ้มคำพูด น้ำเสียง และช่วงเวลาดีๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในหัวเหมือนเทปวนไม่จบ ยิ่งเวลาผ่านไป เขาจะยิ่งรู้ว่าคุณคือคนที่พิเศษที่สุด เพราะคุณไม่พยายามยื้อ ไม่รั้ง ไม่อ้อนวอน แต่เลือกจะหายไปอย่างมีเกียรติ คนแบบนั้นคือคนที่มีพลังใจสูง และเป็นคนที่ไม่มีวันถูกลืมได้ง่าย ๆ การจากไปในตอนที่ยังมีค่า คือการฝากร่องรอยทางอารมณ์ ที่ลึกและยาวนานที่สุดในใจใครสักคน และนั่นคือเหตุผลที่เขาจะคิดถึงคุณ แทบจะใจจะขาด แม้คุณจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกต่อไป เพราะสิ่งที่คุณเหลือไว้ในใจเขา ไม่ใช่เพียงความทรงจำแต่มันคือความรู้สึกที่เขาไม่มีวันได้จากใครอีกแล้ว